ประเด็นข่าวประจำรายการครับ ข่าวประจำรายการวันนี้ มีหลายหลายข่าว ที่ท่านหาไม่ได้ในประเทศไทยหรือหาได้แต่ก็หาความจริงไม่ได้ ข่าวแรกวันนี้ ก็คือ ข่าวลึกลับ นะครับ ข่าวลึกลับในวัง ที่ไม่มีใครกล้าพูดเลย ทั้งที่ลงข่าวคึกโครมกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ยืนยันกันว่า จะต้องเป็นอย่างนี้ วัคซีน เป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นวัคซีนของพ่อ ที่จะผลิตโดยบริษัทสยามไบโอ ไซเอนซ์ซึ่งรัชกาลที่ 9 ตั้งไว้ และเป็นโรงงานที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ได้มีความร่วมมือกันแล้วกับไบโอ กับแอสตราเซเนกา ของอังกฤษโอ้โหออกข่าวเป็นคุ้งเป็นแคว โดยใครก็ท้วงไม่ได้ และแถมยังมีตัวละครมีการแถลงข่าวมีปูนซีเมนต์ไทย บริษัทปูนซีเมนต์ไทยซึ่งเป็น บริษัทของรัชกาลที่ 10เป็นคนเชื่อมต่อกับ บริษัทผู้ผลิต วัคซีนในอังกฤษแอสตราเซเนกา ถึงขนาดจะผูกขาดการขายทั้งอาเซียน ในประเทศไทย ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กนะ ถ้าท่านไปดูคลิปสุนัยบอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ดังนั้นการที่ไปจับคุณธนาธรเขาที่เขาบอกว่า ตกลง จะเป็น จะรับผิดชอบไหวเหรอ ใครได้ใครเสียกันแน่วัคซีนของเจ้าที่จะผลิตอย่างนี้เนี่ย มันมีปัญหานะ ผมก็บอกกับท่านแล้วว่า ใครผลิตได้ทั้งนั้นแหละครับวัคซีนนะ ยิ่งมีสตังค์ใส่เข้าไปก็ได้ทั้งนั้นแหละ <coughs> แต่มันมีสองปัจจัยคือหนึ่ง ระยะเวลาจะทันการหรือเปล่า สอง ราคา ต้นทุนมันจะต่ำหรือจะสูงขึ้น แล้ววันนี้ก็เป็นจริง แล้วอยู่ๆท่านดูสิครับ อยู่ๆข่าวหายไปเฉยเลย ไอ้เจ้าปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเจ้าปลัดกระทรวงสาธารณสุข อธิบดีผู้อำนวยการองค์การเภสัช มันโกหก ประชาชนได้ ตลอดมาเลยครับ มันโกหกบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่มีศักยภาพพอที่จะผลิตวัคซีน องค์การเภสัชก็ไม่สามารถจะทำได้ บริษัทสยามไบโอนั้นมีความพร้อมที่สุด เป็นโรงงานพ่อที่มีประสิทธิภาพที่สุด นี่ผมไม่ได้พูดเองนะเดี๋ยวผมจะเอาข่าวมาให้ท่านดู ท่านคงจำได้นะข่าวพวกนี้ แต่ว่าเพื่อให้มันเป็นการยืนยันและสำคัญมันไม่ใช่เรื่องของข่าว สำคัญก็คือ คุณเป็นอธิบดีคุณเป็นปลัดกระทรวง คุณโกหกชาวบ้านได้ขนาดนี้เหรอ ถ้าใครเป็นพรรคพวกปลัดกระทรวงสาธารณสุขจะบอกคุณสุนัยต้องเห็นใจสิ ก็วังเขาจะเอาอย่างนี้ปลัดกระทรวงเขาก็ต้องพูดอย่างนี้เขาก็ต้องอวยตามนั้นไป อันนี้เข้าใจได้ แต่อันนี้มันไม่ใช่อวยธรรมดามันเป็นการอวยที่เกี่ยวโยงกับชีวิตของประชาชนสุขภาพของประชาชน ความเป็นความตายของประชาชน ถ้าระบบคุณยังกล้าโกหกกันอย่างนี้นี่ประชาชนจะเชื่อใครได้ แล้วนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าการที่วังลงมาคุมอำนาจเองทั้งหมด และความ เทอะทะล้าหลังของระบบบริหารในราชสำนักนี้เอง จะทำให้ระบบราชการพังพินาศหมด วันนี้มันขยับมานี่แล้วเห็นไหม แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือประยุทธ์มันโหนวังมันต้องการมีอำนาจ วังสั่งมาอะไรมันทำอย่างนั้นวันนี้เลยไม่มีวัคซีนฉีด แล้วจะเตบี้ตะบันบอกว่าเดี๋ยวก็มีเองไอ้หมอก็พูดถึงขนาดว่า ไอ้หมอทวีสินเนี่ยไอ้หมอโรคจิตมันบอกว่า จะไปรีบฉีดทำไมเจ็บตัวเปล่าๆปล่อยให้เขาฉีดกันไปก่อนเรามีหน้ากากปิดหน้าก็พอแล้ว มันโกหกกันได้ถึงขนาดนี้มันผิดจรรยาบรรณของแพทย์ไหมแล้วครับ ดังนั้นวันนี้อะไรที่เกี่ยวกับวังนั้นพร้อมจะผิดจรรยาบรรณกันได้หมดพร้อมจะโกหกประชาชนกันได้หมดอย่างนั้นหรือ หลักฐานมีไหม มาฟังดู วันที่นักการเมืองโกหกสพร เราก็บอกว่าเป็นนักการเมือง เจ้าจะเอายังไงไอ้ยุทธก็เอาอย่างนั้น ก็เพราะมึงจะเอาอำนาจแต่วันนี้มันไม่ใช่ไอ้ยุทธคนเดียว มันทั้งกระบวนเลยครับ แล้วพี่น้องประเทศชาติจะอยู่ยังไงผมถามหน่อย ชีวิตของประชาชนมาเป็นเรื่องที่ไม่ได้มองความสำคัญแล้วครับ โกหกกันไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวไปหมด ประเทศชาติมันจะไม่ล่มเหรอ การล่มสลายที่จะเกิดขึ้นนี้ มันจึงมีปรากฏการณ์อย่างที่ผมบอกท่านนี่ไง ท่านบอกเมื่อไหร่มันจะพังสักที มันพังทุกวันครับ โดยเฉพาะ พังในเรื่องศรัทธาในหัวใจของประชาชน ที่มีต่อระบบวัง มีระบบล้าหลังของราชการ ประชาชนหมดศรัทธากับระบบราชการมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า มองเชื่อมโยงไม่ถึงวัง หนึ่ง สอง เพียงแต่ว่าไม่รู้กูไม่รู้จะทำยังไงก็ทู่ซีกันอยู่อย่างนี้คนขึ้นไปบนอำเภอก็เห็นบรรยากาศของระบบขุนนางตลอดชีวิตของเรา ผมตั้งแต่เด็กก็เห็นอย่างนี้จนกระทั่งมาเป็นผู้แทนราษฎรก็คิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงก็คิดว่าในระบบจะเปลี่ยนแปลงได้แต่สุดท้ายมึงก็ยึดอำนาจพอจะเปลี่ยนแปลงมึงก็ยึดอำนาจ พอมีนัยยะของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง เพื่อจะบริการประชาชนมันก็ยึดอำนาจสักทีหนึ่ง พอยึดอำนาจทีข้าราชการก็กางปีกกันขึ้นมาอีก แล้วสุดท้ายวันนี้ก็เห็นไหมผมถึงบอกมันต้องพังไง ระบบมันต้องพังไปส่วนจะจังหวะไหนก็ต้องกำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอาจจะพังพร้อมๆกับ เผด็จการพม่าเลยก็ได้ไม่แน่นะครับ เพราะผมดูแล้ววันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้คือ ศรัทธาของประชาชนมันหมดแล้วนะ เพียงแต่มันยังไม่ระเบิด มันยังมีเครื่องกีดขวางอะไรหลายอย่างเท่านั้นเอง ดังนั้นการชุมนุมของ นักเรียนนักศึกษาประชาชน เพื่อตอบโต้การใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมในเรื่องการไม่ให้ประกันตัว เรื่อง112จึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ เดี๋ยวผมจะนำมาเสนอท่าน ข่าวประจำรายการประเด็นแรกเพื่อให้ท่านเห็นตาสว่างหน่อย นี่ครับหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจวันที่10 กุมภา ยูไม่พูดถึงเรื่องสยามไบโอไซเอนซ์แล้วครับ องค์การเภสัชจ่อทดสอบวัคซีน ไปแล้วครับ จะผลิตวัคซีนเองแล้วองค์การเภสัชอย่างที่ผมบอกกันท่านไปแล้วแต่วันนี้จะมาลงรายละเอียดให้ท่านดู เตรียมการที่จะทดสอบในมนุษย์ในวันที่1 มีนานี่จะเริ่มทดสอบแล้ว กรุงเทพธุรกิจ ก็บอกชัดว่าไอ้ที่ เขาไม่พูดถึงเรื่องไบโอไซเอนซ์แล้ว แต่ท่านอาจจะบอกก็ดีแล้ว ดีก็ยังกลับมา ปัญหามันไม่ใช่ดีกลับมาแต่ปัญหาคือระบบ มันเกิดอะไรขึ้นขณะนี้ หนึ่ง ปลัดกระทรวงอธิบดีรัฐมนตรีนายก โกหก ชาวบ้านหมด ยืนยันว่า สยามไบโอไซเอนซ์มีประสิทธิภาพพร้อมจะ ผลิตและเป็นสินค้าเป็นทรัพย์เป็นวัคซีนพระราชทานผมถึงเรียกวังซีนไงผมไม่ได้เรียกวัคซีนนะ ให้มันเข้าใจง่ายๆเรียกวังซีน แล้วอยู่ๆวันนี้มันหายไปยังไง ผมยังไม่เชื่อครับ ผมยังไม่เชื่อว่านี่คือการแสดงความรับผิดชอบ ของข้าราชการระดับสูงที่ยืนยันจะรักษาผลประโยชน์ของประชาชน เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีข้อมูลมากพอว่าหนึ่ง connection ระหว่าง แอสตราเซเนกา กับ รัฐบาลไทยโดยบริษัทของวัง พังแล้วหรือเปล่า ผมก็พยายามจะค้นเข้าไปหาในข่าว ต่างประเทศแต่ว่ามันยังเร็วเกินไปยังไม่เห็นนี่เราตั้งข้อสมมติฐานก่อน สอง วังเห็นว่าไม่ไหวเว้ย เดินหน้าไม่ได้เสี่ยงจริงอย่างที่ธนาธรพูด อาจจะใช่ สาม ยังเดินหน้าต่อแต่ถูกด่ามากหลบชั่วคราว หลบ แต่เพื่อไม่ให้ มีปัญหา เอาข้าราชการ เป็นกองหน้าลุยไปก่อนไป เพื่อ เปลี่ยนภาพลักษณ์ให้วังพักเสเดี๋ยววัคซีนวังซีนพักเสเดี๋ยววัคซีนขององค์การเภสัชเดินหน้าก่อน แล้ววันนี้มันมีความน่าเชื่อว่า ข้อสมมติฐาน connection ระหว่างอังกฤษกับไทยเรื่องวัคซีนเจ๊งครับ เพราะ องค์การเภสัชไปต่ออีกสายหนึ่งแล้วครับ ไปต่อสายเทคโนโลยีกับอเมริกาแล้ว กรุงเทพธุรกิจก็ลงข่าวนี้ไม่ใช่ค่ายมติชนเท่านั้นนะครับประชาชาติธุรกิจในค่ายมติชนกรุงเทพธุรกิจ ก็ลงข่าวนี้ ว่าวันนี้ องค์การเภสัชเดินหน้าแล้วโดยไม่พูดถึง เรื่องราวของวัคซีนของสยามไบโอไซเอนซ์เลย เป็นข่าววันที่ 11 นะครับ 11 กุมภาพันธ์วัคซีนโควิด -19 ชนิดเชื้อตายไทยวิจัยผลิตใช้สู่ไทยมั่นคงอ้าว ไม่ใช่สยามไบโอมั่นคงแล้วนะ ต้องใช้ ขององค์การเภสัชมั่นคงแล้วนะ ดูนี่สิครับที่ผมวงไว้ให้เนี่ย องค์การเภสัชกรรมเป็นหน่วยงาน ดูนะดูเขาเขียนข่าวสิ องค์การเภสัชกรรมเป็นหน่วยงานแรกในประเทศไทย ที่ศึกษาวิจัยวัคซีนโควิด -19 เอาก็ไหนมึงบอกว่า สยามไบโอเขาทำก่อนมึงไง <laughs> ประชาชาติธุรกิจวันที่19มกราย้อนหลังหน่อย ดูข่าวย้อนหลังท่านถึงจะเห็นความจริง19มกรา ดูนะฮะ ประชาชาติธุรกิจ สถาบันวัคซีนแจงสยาม ไบโอไซเอนซ์มีศักยภาพผลิตวัคซีนที่สุด เป็นยังไงครับ ดูการจับโกหกมันสิ วันนั้นมันแถได้ขนาดนี้ครับ คำว่าสถาบันวัคซีนนี่หน่วยราชการนะกระทรวงสาธารณสุขนะ ไอ้คนแถนี่ชื่อนายแพทย์เปรมไอ้นายแพทย์นครเปรมศรีครับ ท่านเห็นนะ ไอ้เจ้านายแพทย์นครเปรมศรี ตอนนั้นเรามาตอบโต้ธนาธรไงหลังจากธนาธรออกมาว่าใครได้ใครเสียเนี่ยวัคซีนวังเนี่ย แล้วก็ไปจับข้อหา112เขา แล้วสุนัยก็บอกเอาเลย เดี๋ยวจะบานทะโลกโทก เพราะนี่มันเป็นประเด็นความเป็นความตายของประชาชนเป็นผลประโยชน์ของมหาชนแล้วศาลก็จะรับฟ้องจะดำเนินคดี112เพราะพูดความจริงเอาเลย ผมบอกอย่าถอนนะ ไอ้ยุทธมึงอย่าถอนนะ แม้ไล่จับเขา ปิดเทปเขาไม่ให้เทปที่เขาพูดเผยแพร่สุนัยก็มาเผยแพร่ ต่อ วันนี้เริ่มโอละพ่อแล้วไอ้เจ้านายนี่มองย้อนกลับไปไอ้เจ้านายแพทย์นครเปรมศรี คนนี้ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการเลยนะ บอกว่า บริษัทแอสตราเซเนกาจำกัดไม่ใช่การจองซื้อโดยทั่วไปแต่เป็นการจองซื้อที่มีข้อตกลงในการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการผลิตให้ประเทศไทยด้วยซึ่งผู้ที่มีศักยภาพคือบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ที่มีความพร้อมที่สุดในด้านการผลิตในรูปแบบของ viral vector ที่พัฒนาโดยมหาลัยออกฟอร์ด เป็นยังไงครับ อ้าวมาดูอีกข้อความหนึ่ง ผมแลเงาให้เห็นชัดๆเลยครับนี่ ไอ้เจ้า นายแพทย์นครเปรมศรี มันบอกว่าสยามไบโอไซเอนซ์มีความพร้อมที่สุดในด้านการผลิตในรูปแบบนี้ ในรูปแบบ viral vector ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดไม่ใช่จะไปเลือกบริษัทเอกชนรายใดทำก็ได้แม้กระทั่งองค์การเภสัชกรรมของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังไม่มีศักยภาพพอ เพราะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ต้องมีความพร้อมจริงๆเพราะเร่งด่วน ดูความตอแหลของไอ้หมอใหญ่ครับ แล้วอย่างนี้ท่านจะเชื่อมันได้เนี่ย ประชาชนจะฝากชีวิตไว้กับคนเหล่านี้ได้หรือ ประชาชนจะฝากชีวิตไว้กับระบบบริหารที่ล้าหลังอย่างนี้ได้หรือครับ เมื่อก่อนไม่ถึงความเป็นความตายก็มองไม่เห็น ความล้าหลังของระบบราชการไม่ว่าจะเป็น ศาลทหารตำรวจโรงพัก ลงขึ้นอำเภอที มีแต่เจ้านายเนี่ยนะ นั่นแหละความล้าหลังที่ประชาชนเห็นวันนี้มันมาถึงจุดความเป็นความตายไอ้หมอ ยังกล้าแถหมดพอบอกวังต้องการอย่างนี้เท่านั้นแหละครับมันแถหมดเลย แล้วมันจะอยู่กันยังไงครับประเทศนี้ มาดูโพสต์ทูเดย์สิครับ เมื่อวันที่19มกรา ย้อนกลับไปเมื่อวันที่19มกราเหมือนกันครับ ข่าวนี้ไม่ผิดแล้วล่ะครับ อดีตเนี่ยมันแถกันได้เต็มๆอย่างนี้ แล้ววันนี้มันหายไปไหนล่ะครับไอ้ข่าวสยาม ไบโอน่ะ แล้วจะยังจะเอาผิดกับธนาธรเขาอยู่อีกนะ แม่ผมเป็นทนายได้สนุกแน่ อย่างว่าไปเป็นทนายว่าความพูดอย่างนี้ก็เรียบร้อยอีก ทนายก็ทนายเถอะ จับติดตารางข้อหาอะไรก็ได้ยัดหมดนะครับ เพราะประเทศไทยมันกฎหมายมันยอยักษ์หายไปแล้ว โพสต์ทูเดย์เมื่อวันที่19มกรา ย้อนหลังกลับไปนะครับฟังจากคนทำงาน สาธารณสุขแจงละเอียดปมวัคซีนโควิดและสยามไบโอไซเอนซ์ สื่อเขาก็รู้แต่เขาพูดอย่างอื่นไม่ได้หรอกก็ต้องเถแถไถไปกับเขาอย่างนี้แหละ นี่คือเนื้อความของ Post Today กระทรวงสาธารณสุขชี้แจงการจัดหาวัคซีนไทยไม่ล่าช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นชี้แอสตราเซเนกาเลือกสยามไบโอไซเอนซ์ผลิตวัคซีนเพราะมีศักยภาพมากที่สุดระบุการขาดทุนเพื่อกำไรของประเทศไทย สามารถผลิตชีววัตถุได้ลดการนำเข้ามหาศาล นี่เป็นคำแถลงของนายแพทย์เกียรติภูมิ วงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงร่วมกันแถลง นี่ครับ แล้วดูคำยืนยันอีกทีนะครับนี่ครับ ยืนยันว่าสยามไบโอไซเอนซ์นี่มีศักยภาพสูงสุด กระทรวงสาธารณสุขสู้ไม่ได้ องค์การเภสัชไม่มีน้ำยาเลยอ้าวแล้ววันนี้มึงมายังไงแล้วกูจะเชื่อมึงได้เลยเนี่ย ในอดีตแถลงอย่างนี้วันที่10 กุมภาแถลงว่ายังไงครับ หน้ามือเป็นหลังตีน <laughs> พูดคำว่าหลังเท้าก็จะรู้สึกว่าบางเกินไปที่จะเข้าใจ องค์การเภสัชกรรมนี่เป็นข่าวองค์การเภสัชกรรมเองนะครับ เตรียมศึกษาวิจัยวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ชนิดเชื้อตายในมนุษย์ระยะที่1เดือนมี ระยะที่1เดือนมีนาคมนี้ แล้วบอกรายละเอียดหมดครับ จะผลิตจากไข่ นะครับ นี่นายแพทย์เกียรติภูมิ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข แถลง นะครับ ในฐานะประธานกรรมการไอ้ปลัดกระทรวงนี้เป็นประธานนะ ไอ้เมื่อกี้นี้ผมบอกนั่นเป็นไอ้หมอนั่นเป็นผู้อำนวยการ องค์การเภสัช ปลัดเป็นประธาน กล่าวว่าการวิจัยและพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 นี้เป็นความร่วมมือกับสถาบันแพทย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา อ้าว เปลี่ยนจาก อังกฤษ แอสตราเซเนกามาเป็นอเมริกาเลยเว้ยและอเมริกานี่ก็ไม่ใช่ ของไฟเซอร์ด้วยนะ อีกหน่วยงานหนึ่งนะของสถาบันแพทย์เอาเลย แล้วตอนนี้เขาเตรียมเดินเครื่องผลิตแล้ว ไอ้เจ้าหมอวิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมเอาดูข่าวนี้อีก ข่าวที่องค์การเภสัชแถลงเองนะครับวันนี้วันที่10 กุมภาพันธ์ นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวเพิ่มเติมว่าองค์การได้ส่งวัคซีนไปทำการทดสอบความเป็นพิษในหนู แรดที่ประเทศอินเดียแล้วพบว่าวัคซีนมีความปลอดภัยและทดสอบประสิทธิภาพ ในหนูแฮมสเตอร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยผลเบื้องต้นพบว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคจากการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ 2019 ถ้าเป็นจริงมึงก็ตอแหลมาตั้งแต่ต้น ไอ้บรรดาหมอทั้งหลาย ซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงของ กระทรวงสาธารณสุขที่รับผิดชอบ ชีวิตความเป็นอยู่ด้านความปลอดภัยเกี่ยวกับโรคระบาด แล้วมึงทำกันได้อย่างนี้เนี่ย ผมถามหน่อยเถอะ คนที่มี ความรู้ความอ่านท่านคิดหน่อยเถอะ ใครไปดูคลิป เมื่อวันพฤหัส ต่อจากวันนี้นะครับท่านย้อนกลับไปดูสิ ผมให้รายละเอียดไปหมดแล้ว วันนี้เลยไม่ต้องให้รายละเอียดนะครับ เพียงแต่ จะเอาความเห็นของประชาชน มาอ่านเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง แฟนๆสมาชิกของ Sunai TV เข้ามาเองนะครับ ดูอันนี้ครับ ในความเห็นส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับคุณเสรีภาพพราดรภาพ บอกว่าจากคำโบราณที่กล่าวว่าดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ ถ้าให้แน่ต้องดูถึงยายภาษาของแพทย์ คือ ดู DNA ภาษากฎหมายคือดูผู้สืบสันดานวิชาประวัติศาสตร์เรียกประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเรามาย้อนดูพฤติกรรมในอดีตของคนพวกนี้ประมาณ40ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า เจ๊ไอบู้หมาย มาตลอดคือเวลากินกูกินด้วย แต่ถ้าตีกับใครกูหนีก่อนเรียกง่ายๆคือโคตรเห็นแก่ตัว ยกตนข่มท่านและเอาเปรียบมาตลอดมีหลายเรื่องขอยกตัวอย่าง เดียวก่อนคือทหารสองรุ่นทะเลาะกันแทนที่จะห้ามกลับรอดูว่าใครชนะ กูออกมาเอาหน้าไม่สนใจใครจะตายโหงตายหาเท่าไหร่แล้วเมื่อตนมีอำนาจสูงสุดอบรมมารยาทให้ดีไม่ได้ก็แสดงว่าตัวเองก็เลวด้วย อีกทั้งไม่มีฝีมืออะไรเลยทายาทในปัจจุบันไร้ศีลธรรมสุดๆถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อและกองกำลังคุ้มกันรับรองว่าติดคุกหรือตายหงตายหาไปตั้งนานแล้ว ค่อยสิว่าแม่นบอไอสุนัย นี่ครับ คุณวิริยา นี่คือคำความเห็นของเพื่อนๆในรายการวันเสาร์นะครับ เรามาเติมเต็มด้วยกันผมคัดเลือกมาส่วนหนึ่งอ่านในความเห็นของท่านแล้ว ความเห็นทั้งหมดจะปิดท้ายอีกทีหนึ่ง คุณวิริยาบอกตั้งลูกสาวขึ้นมานี่เรื่องขององค์พานะ เพื่อจะเปิดหน้าสู้ศึกอีกครั้งกับม็อบที่กำลังจะมาถึงพร้อมจุลเจิม ออกมาหนักสุดพร้อมหน่วยต่างๆเปิดหน้าสู้แบบเปิดเผยว่า เบื้องสูงลุยเองนุ้ยทำงานไม่สำเร็จเลยปลดออกไปเอาลูกสาวและจุลเจิมหน่วยหนุมานมาพร้อมลุย นี่คือผลจากการที่คุณปิดข่าวทั้งหมดนี่ประชาชนก็เลยคิดกันเองหมดแล้วเดี๋ยวนี้ คุณชายฟ้าสุดหล่อคนในประเทศโดนครอบงำมานานทำให้งมงายมากมายจนเป็นคนขลาดกลัวไม่กล้าแสดงออกและวิจารณ์จึงตาสว่างน้อยมาก ถ้าเทียบกับพม่าก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนตาสว่าง เพิ่มขึ้นให้มากกว่านี้ จะ ได้มีพลังร่วมกันลุกมาทวงอำนาจอธิปไตยคืนจากเผด็จการที่กลืนกินบ้านเมือง จนฉิบหายหมดแล้วครับ อีกสองความเห็นเดี๋ยวเราเข้ามาดูใน ประกอบข่าวอื่นต่อไปนะครับ อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ